สวัสดีค่ะ คุณครูสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเอาดีๆนะพอเราเข้ามาปุ๊บมันน่ากลัวขึ้นเลยอะ ทำไมมันน่ากลัวขึ้นขนาดนี้อ่ะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ FreeForm ทอล์กกะเทยนะคะกับวัดแววการเป็นนางรำแก้บนในตัวคุณ ไปนึงนะคนเราต้องมีแววเป็นนางรำแก้บน ในชีวิตขนาดนั้นเลยเหรอ เรื่องของเรื่องรำอ่ะไม่ถนัดหรอกแต่เรื่องบนทุกวัน ทุกวันเลยทุกวันนี้นะคะการบนบานศาลกล่าวมันเปรียบประหนึ่งกับการหายใจเข้าหายใจออกของคนที่มันไม่มีที่พึ่ง
ทางเลือกสุดท้าย
ทางเลือกแรก ทางเลือกสุดท้ายมีปัญหาแล้วเนี่ยถามว่าแก้ปัญหาก่อนไหมไม่บนก่อนเลย ขอให้ปัญหามันผ่านพ้น เราบนกันบ่อยใช่ไหมล่ะเรามีการมูเตรูอะไรอย่างนี้บ่อยซึ่งเวลาเราไป ตามสถานที่ต่างๆที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่อะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีการแก้บนหลากหลายรูปแบบ
แก้บน
ตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณครูนะคะเดี๋ยว ให้คุณครูแนะนำตัวก่อนกันดีกว่านะคะสวัสดีค่ะคุณครูค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณครูคือใครมาจากที่ไหนคะ
สวัสดีค่ะครูชื่อคุณนพรัตน์ ก่ำอยู่สุขนะคะครูมาจากทีมงานของครูเอนะคะปณิสราลำไทยค่ะ
ไม่ใช่เอ๋มณีรัตน์นะ เราอยู่ตรงนี้กันนะคะสิ่งหนึ่งที่เราบนบานขอกันแบบ the most แบบ ไอโท พระแม่ลักษมี เรื่องนั้นก็คือเรื่อง
ผัว
ไม่ต้องโทรซันเซโซอะไรเลยโทรพระแม่ลักษมีในชีวิตของคุณครูเนี่ยมีคนเคยให้ไปแบบแก้บนอะไรแบบแปลกๆหรือแบบมีแบบเฉพาะเจาะจงมาให้เลยว่าขอเป็นแบบไปทำอย่างนี้อย่างนี้นะ
เคยมีแต่ลำปกติค่ะแต่ว่าคือสถานที่เช่นไปลำแก้บนตรงบ่อน้ำเฉยๆ
ฮะ
ซึ่งไม่ได้เป็นศาลหรืออะไรคือเหมือนเป็นเหมือนความเชื่ออะไรของเขาสักอย่างอะค่ะคือจุดที่เราไปเราคิดว่าเราไปลำที่ศาลใช่ไหมคะแต่พอไปถึงก็คือเหมือนเป็นบ่อน้ำอะไรที่เขาตั้งอาจจะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ตามความเชื่อของเขาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะสูงสุดของการแบบ
ตามความเชื่อของเขา
เมื่อกี้การขอก็คือเป็นเรื่องของความรักนะ ส่วนการถวายการแก้บนส่วนใหญ่แล้วแบบ popular เลยนั่นก็คือ
โนหนึ่ง การรำนั่นเอง
รำแก้บน
ไปถูกซะเลย
ก็ไปถูก
ถูกรำแก้บนซึ่งจริงๆหลาย ๆ ที่ก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรคณะนางรำเขาเรียกว่าอยู่ที่นั่นอยู่แล้ว แต่ก็มีหลายครั้งที่กระเทยอุตริ คิดอยากจะรำแก้บนเอง อยากจะถวายท่านด้วยตัวเองอะไรอย่างงี้ วันนี้เราก็เลยจะนำศาสตร์การรำแก้บนเนี่ยมาเป็นโจทย์นะคะในช่วง FreeForm ของเรา ซึ่งผู้ที่ชนะการฝึกฝนรำแก้บน อันดับหนึ่งเนี่ยเรามีเงินรางวัลให้ มีเงินรางวัลให้ 2,000 บาท เดี๋ยวเราจะมีเวลาให้ในการฝึกนะคะ ซึ่งเป็นชุดรำแก้บนสำหรับเรื่องของความรักโดยเฉพาะ อันนี้หลายคนที่ขอเรื่องความรักไว้แล้วอยากจะแบบไปแก้บนไม่รู้จะแบบเลือกอะไรดีก็สามารถแบบเอาการรำแก้บนเรื่องความรักเนี่ยไปถวายท่านได้ สอนเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะลงไปสถานที่จริง เดี๋ยวเราจะลงไปรำถวายเป็นพระภูมิเจ้าที่ของเราละกัน
คุณตาคุณยาย
ศาลปู่ย่าตายายข้างล่างนะคะ แล้วเดี๋ยวจะให้คุณครูเป็นคนเลือกว่าใครเป็นผู้ชนะ
ได้เลยค่ะ
การฝึกฝนในครั้งนี้ไป มา เดี๋ยวเราจะมีเวลาฝึกฝนให้1 ชั่วโมงนะ
โอ้โห
มันนานขนาดนั้นเลยเหรอ
หลักสูตรเร่งรัดหลักสูตรเร่งรัด
สุดเล็กละ
สุดเร่งรัดแล้วนะ
โอ๊ย อันนี้คือเร่งรัดเหรอ
แล้ว
มันไม่ง่าย
เร่งรัดแล้ว
ซึ่ง 1 ชั่วโมงเนี่ยเราจะฝึกออกมาได้เพลงจริงมีระยะเวลากี่นาทีคะ
ประมาณ1นาที20ค่ะ
1 นาที20ปกติแล้วเนี่ยนางรำเนี่ยเขาใช้เวลาฝึกฝนกันกี่วันคะถึงจะรำได้ทั้งเพลง
เอาจริงๆเลยนะคะคือถ้าเรามีพื้นฐานมาแล้วแล้วก็คือเราจำไว้ก็ประมาณ 2-3 วันก็ได้แล้วขึ้นอยู่กับเพลงที่เราเอามาต่อท่ารำให้ด้วย
มันขึ้นอยู่กับเพลงอ่ะเนาะมึงลองให้กระเทยแกะท่า Burning for You ดิ
อันนี้วันเดียวได้เลย อันนี้วันเดียวได้เลย
เปลี่ยนเพลงนะ
ทำแบบนี้คะจะได้แบบ
โดนไม่ได้นัดหมาย
ก็ ไม่ก็อาจจะเป็น
ย่อมได้
เปลี่ยนไหมคะ โอเคเอาตามเพลงคุณครูแล้วกันนะคะ
ได้ค่ะ
โอเค เริ่มฝึกฝนกันเลยดีกว่าค่ะเดี๋ยวให้คุณครูเริ่มสอนได้เลย
อันดับแรกนะคะเดี๋ยวเราตั้งวงก่อน
ตั้งวงเอามาดิ
ตั้งวง
ตั้งวงเอาไว้ตรงไหนอ่ะ
ไม่ใช่อันนั้น
เองหรืออย่างไร
เฮ้ย
ตั้งวงก็คืออย่างนี้เลยนิ้วฉีดซิดกันนะคะแล้วก็หักนิ้วโป้งมานิดนึงค่ะเดินมือนะคะไปค่ะแบบนี้นะคะเปิดส้นเท้าขวา2อันนี้หันหน้าตรง5หมด6จบแล้วเท่านี้
ไม่มึงกูก็เห็นกระเทยอ่ะพอทำอะไรเสร็จปุ๊บแล้วนิ่งเป็นครั้งแรก พอสิกระเทยพอหลังจบปุ๊บ
แต่ถ้ามา
แล้วพูดแกเกอร์ว่าจบเหมือน
เหมือน
ในเมื่อเรายังมีเวลาอยู่ เราให้ฝึกแบบ one by one กับคุณครูดีกว่าทีละคนมาคนละหนึ่งรอบ
คนที่นั่งดูก็
ซ้อมไปด้วย
จะโชคดีหน่อยเพราะว่าจะได้ดูหลายรอบแล้วก็จำ
เย็น
ท่าน
จีบนี้ก็ได้ ปะ ก้าว ลงลง
เออได้นะ
เพื่อนๆให้กำลังใจค่ะ
ไม่มองครูเลยไม่มองครูเลย
มองกระจกค่ะ
ไปค่ะประเท้าซ้ายจีบขวาก้าว ลงสีนวล ไป
ได้เฮ้ยมันได้น่ะ
สอง
เคยเห็นแต่นักร้องนำนางรำนำ นำครูเลย
เท้าไปรัก ก้าวเท้าซ้าย ลง
อ่ะถามตรงนี้
ยังไง
มึงว่าพร้อมจะลงไปรำกันนะ พร้อมไหม
พร้อมไหมทุกคน
โอเคนะคะแล้วตอนนี้นะคะเราอยู่หน้าศาลพระภูมิแล้วนะคะซึ่งสวดก่อนไหมหรือยังไง ยกมือไหว้ก่อนทำความเคารพค่ะด้วยจิตศรัทธานะคะแล้วก็ใครอยากจะบนอะไรให้ได้ 2,000 ตอนนี้บนเลยนะมึงเป็นอีแก๊ปจริงจังมาก ทุกคนพร้อมนะ 2,000 บาทนะคะ
เมื่อยามเช้า รัก เจ้าสาว สีนวล หวนคิดถึง
ขอขมาลาโทษนะคะ พระภูมิชัยมงคลนะคะแล้วปู่ย่าตายายนะคะ มา จบแล้วนะคะเรามีแค่รอบเดียวเท่านั้นนะคะผู้เข้ารอบทั้ง6คน มา คุณครูนะคะคณะกรรมการของเราจะประกาศ Top 3นะคะที่เข้าไปนะคะเพื่อจะเข้าไปตอบคำถามนะคะ
โอ้
เลยเหรอแม่
เลยตอบคำถามด้วย
ไม่มี
ว่าทำไมถึงทำ
พร้อมนะคะ
ค่ะ
ผู้เข้ารอบคนแรกนะคะ ได้แก่ ยินดีด้วยค่ะ
แอนโทเนียเข้าไปแล้วอะแอนโทเนียเข้าไปแล้ว
เรามาดูคนที่สองกันนะคะ จะเป็นใครนั้นผู้เข้ารอบนะคะคนต่อไปได้แก
คุณครูจิ้มข้างหลังเดินจิ้มข้างหลังเลยค่ะ
่ ยินดีด้วย
เจสซี่มาแล้วเจสซี่
คนสุดท้ายก็คือทำใจยากมากคือสูสีสูสีจริงๆตื่นเต้นนะคะผู้เข้ารอบคนสุดท้ายของเรานะคะ ได้แก่ ยินดีด้วย ขอบคุณนะคะเชิญค่ะขอเชิญทั้ง3ท่านมาตรงนี้เลยค่ะ
เขารอบคนแรกเขารอบคนแรก
ต่อไปนะคะ รอง2กับ3นะคะ
รองชนะเลิศ อันดับ 2ก็คือที่ 3นะคะ
อันดับ ได้แก่
เขาเอากูมาเป็นตัวเผื่อ
ยินดีด้วยค่ะ
วีนา
3
มาใหม่นะ
ผู้ที่มีแววนะคะจะได้เป็นนางรำแก้บนคนต่อไป ได้แก่ ยินดีด้วย
ไม่ได้ก็บ้าเลยตั้งแต่ลงลิฟต์มา
ทวน
คุณครูขายังไงคะ ยินดีด้วยนะ
ยินดีด้วย
คุณครูขาทำไมนะคะแอนโทเนียของเราถึงคว้ามงในการเป็นนางรำแก้บนในครั้งนี้ไปคะ
อันดับแรกเลยนะคะก็คือจังหวะเขาเป๊ะที่สุดแล้วก็ท่าเชื่อมของเขาเนี่ยดีที่สุดสามารถเชื่อมแบบไปได้ต่อเนื่องสวยงามพริ้วนะคะไม่มีแบบติดขาดนะค่ะก็นี่แหละค่ะคือเหตุผลที่ชนะเลิศแล้วก็จำท่ารำได้
โอเครับเงินรางวัลของเราไปเลย 2,000 บาท วันนี้เป็นไงบ้างได้มาลำแก้บน
ชื่นอกชื่นใจ อิ่มอกอิ่มใจ
หน้ามึงหนักอกหนักใจสุดเลยนะ อันนี้ก็คือเป็นการฝึกฝนเล็กๆน้อยๆนะแต่ยังทำให้รู้ว่าใครที่ดูมีแววที่สุดเอาจริงๆยืนกัน6คนเนี่ย ทุกคนต้องจิ้มมึงแหละ แต่คนที่มีแววนางรำแก้บนมากที่สุดคือมึง ไอ้คราวไอ้คราวใครจะไปคิดว่าไอ้หนุ่มคราวคือจะมีแววที่สุดนะโอเค วันนี้ถือว่าสนุกสนานนะคะต้องขอบคุณคุณครูของเราด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เก่งทุกคนเลยค่ะ
ได้คุณครูให้คุณครูฝากช่องทางในการติดต่อโปรโมทประชาสัมพันธ์ได้เต็มที่เลยค่ะคุณครูค่ะ
ค่ะก็ยังไงก็ขอฝากติดตามนะคะกดไลค์เพจนะคะนางรำของครูเอ๋นะคะปณิสาลำไทยนะคะด้วยนะคะก็ถ้ามีอะไรก็ติดต่อมาทางเพจได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค